สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของลาวเฉพาะกิจประจำวันที่ สิบ มีนาคม หกห้า นะคะ ตัวเด่นก็แปดกับหนึ่งเนาะ แต่เราเน้นหนึ่งกับสี่เด้อ ถ้าจะรูดก็รูดหนึ่งกับสี่นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า หนึ่งก็รูดหนึ่งเนาะ สี่ก็รูดสี่ สองก็สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง สาม สอง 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 เก้า สามตัวก็สี่ สี่ เก้า สี่เก้าสี่ สองสามสอง หนึ่งเก้าสาม สองเก้าสาม สามสี่เก้า หกสี่สอง เจ็ดแปดศูนย์เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รูดหนึ่งกับสี่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับเราด้วยเด้อ เวลาเรามีน้อยนะนี่เร่งรีบจริงๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ เมื่อคืนนี้ของเราก็เข้าอยู่เดิน เข้าบนเข้าล่างเลย รูดเอานะ วันนี้ก็ขอให้ถูกข้างบนข้างล่างทั้งสามตัวตรงๆเลยเด้อ โชคดีกันทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ